ครับกราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับแล้วมาพบเจอกันอีกหนึ่ง EP นะครับพี่ 0947570556 นะครับพี่อย่าลืมโทรมานะครับ add ไลน์บนนี้ได้เลยนะครับพี่นะพี่ครับผมมีย่ามนะพี่นะ ย่ามขุนทรัพย์ ย่ามเงินย่ามทอง นี่ครับพี่ มีแล้วจะโชคลาภไหลมาครับเก็บเงินได้เป็นทุ่งเป็นถัง นี่ครับพี่เป็นย่ามนี่ครับหลวงพ่อกลวยครับพี่ นี่เขาเรียกว่ายันตารางนะพี่นะ ยันตารางหลวงพ่อกลวยครับพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่เป็นยันหลวงพ่อกลวยหมดเลยนะพี่นะ จานมือนะครับพี่จานมือนะครับพี่ หลวงพ่อกลวยจานมือนะครับพี่ นี่ครับผมได้มาอีกแล้วนะพี่นะ แบบนี้เลยนะครับพี่ เป็นย่ามนะครับพี่เนี่ยครับเห็นว่าเป็นย่ามนะครับ นี่ครับย่ามเงินย่ามทองนะครับพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่นี่ยันมงกุฎ นี่ครับยันตุ๊กตา จานมือนะพี่นะครับย่ามหลวงพ่อกลวยนะครับพี่ นี่ครับผมได้มาแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ครับผมมียันหมดนะพี่นะ นี่ครับพี่ นี่ครับ แบบนี้เลยครับพี่ผมได้มานะครับ นี่ครับ น่าใช้นะพี่นะน่าขึ้นยิ่งนะครับย่ามเงินย่ามทองนะพี่นะ นี่ครับ มีเรื่องจะค้าขายร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมานะครับพี่ ย่ามหลวงพ่อกลวยนะครับพี่ 2,000 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า ย่ามหลวงพ่อกลวย 2,000 บาทนะครับ น่าใช้มากนะพี่ นี่ครับพี่แล้วผมมีพระบูชาหลวงปู่ทิมครับเนื้อว่านจำปาสัก ฝังตะกรุด1 2 3 4 5นี่ครับพี่ฝังตะกรุด5ดอกครับ หน้าตักประมาณ3นิ้วอะพี่ ผมเอา900 บาทนะพี่นะ หน้าตัก3นิ้วฮะว่านจำปาสักหลวงปู่ทิมวรหารไร่ แค่ว่านก็สุดยอดแล้วพี่ แค่ว่านเนี่ยครับ นี่ก็สุดยอดแล้วมีพุทธคุณเลยนะพี่นะเขานิยมไปอาบน้ำว่านเนี่ยครับ อาบน้ำมนต์แช่น้ำว่านอะไรประมาณนี้พี่ หลวงปู่ทิมครับผมเอา900 บาทจ้ะพี่จ๋า แล้วก็นี่ครับพี่ พระปิดตาเนื้อว่านนะพี่นะ นี่ครับพี่นี่ครับ นี่พระปิดตาสายใต้เขาอ้อนะพี่นะ นี่ครับนี่ก็จะเป็นเนื้อว่านเหมือนกันพี่ นี่ครับที่ เขาอ้อก็ชอบใช้กันนะครับ ไว้แช่น้ำว่านนะพี่ เนี่ยครับ เนื้อว่านนะพี่นะพระปิดตาเนี่ยครับ นี่ครับใส่เขาอ้อเลยพี่ แต่องค์นี้ครับองค์นี้ผมเอา600 บาทพอ600 บาทพอครับพี่ 600 บาทนะพี่ดูนะแบบนี้ครับ วานแท้ๆวานสุดยอดครับนี่ครับพี่ พระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันพิมพ์ปั้นนะพี่นี่ก็ขนาดบูชานะพี่นะนี่ครับพี่เก่าๆแบบนี้เลยพี่ นี่ครับ โอ้สูงก็ประมาณสัก 4-5 นิ้วได้ครับพี่ความสูงอะ เนี่ยครับพี่ ผมเอา 1,000 บาทนะพี่นะ หายากนะพี่นี่ครับ นี่ครับพี่ หลวงพ่อแก้วนะครับวัดเครือวันนะครับแต่พิมพ์ปั้นเนี่ยออกไว้ปากทะเล เก่าๆแบบนี้พี่ 1,000 บาทนะหายากนะพี่ หายากนะจ๊ะ แล้วมาดูครับพี่ตะกรุดนี่ตะกรุดหลวงพ่อเดิมนะพี่นะ ตะกรุดสร้อยเขาเรียกสร้อยตะกรุดอะพี่ นี่ครับสร้อยตะกรุดนะ วันนี้มีตะกรุดมา2 เส้นนะพี่ เอาเส้นแรกก่อนสร้อยตะกรุดหลวงพ่อเดิมครับพี่เห็นไหม แบบนี้ครับพี่2 4 6 8 10 12 14 16สร้อยตะกรุดหลวงพ่อเดิมครับ16 ดอก นะพี่ ขึ้นคอพี่ของคอได้เลยครับ นี่ครับพี่16 ดอกครับพี่สร้อยตะกรุดหลวงพ่อเดิมวัด หนองโพเนี่ยครับพี่หลวงพ่อเดิมนะจ๊ะ16 ดอกสร้อยเส้นนี้พี่900 บาทจ้ะ900 บาทนะพี่นะโคตรน่าใช้เลยพี่ ห้อยคอได้เลยพี่ก็มีห้อยคอแบบเนี้ยพร้อมใช้ได้เลยพี่ ห้อยคอครับพี่900 บาทพี่โทรมาหาผมนะ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งพี่นี่เขาเรียกว่าตะกรุดลูกขั้น เนี่ยครับพี่อันนี้6 ดอก 6 ดอกครับพี่เนี่ย5 ดอก นี่ครับ EP นี้คนละเส้นกับ EP ที่แล้วนะพี่นะ EP ที่แล้วขายไปแล้วนะพี่อันนี้5 ดอกครับพี่ นี่ครับพี่5 ดอกผมเอา600 บาทอันนี้ผมเอา600 บาทนะ นี่ครับตะกรุดหลวงพ่อเดิมนะพี่นะ อันนี้ผมเอา600 บาทนะพี่นะพี่ชอบพี่โทรมาหาผมนะครับ นี่ครับพี่มีดหลวงพ่อกลวยนะพี่นะกระดูกกรามช้างนะพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่ ครบชุดเลยพี่ เนี่ยครับ หลวงพ่อกลวยนะพี่นะ แบบนี้เลยยกชุดเลยพี่ กระดูกกรามช้างนะครับพี่ บอกแล้วนะครับช้างดีทุกอย่างครับ ขี้ช้างหนังช้างขนช้างกระดูกช้างกรามช้าง เล็บช้างหางช้างโอ้ทุกดีทั้งตัวครับ นี่ครับพี่ 1,500 บาทครับ 1,500 บาท ชุดนี้ 1,500 บาทนะครับพี่ ชุดที่2ครับพี่ เหมือนกันเลยพี่ นี่ครับ พบเจอน้อยสร้างน้อยนะพี่ นี่ครับ ชาวบ้านแถวนั้นนะครับเขาเลี้ยงช้างเนาะ แถวชัยนาทนครสวรรค์อุทัยอย่างเงี้ยครับพี่ แบบเนี้ยครับเขาได้มาเขาก็ นี่ครับไปไหม นี่ครับพี่ เห็นไหมพี่ อันนี้ครับพี่ นี่ครับกามช้างครับพี่ด้ามไม้ อันนี้ฝักไม้ครับ ด้ามเป็นกามช้างนะพี่นะพี่ดูแบบนี้ครับ ยกชุดเลยช้างดีทุกอย่างอย่างที่บอกครับพี่ช้างดีทุกอย่างนะครับหลวงพ่อกวยนะพี่นะ หลวงพ่อกวยนะครับพี่หลวงพ่อกวยนะครับ 1,500 บาทนะพี่ถ้าพี่ชอบโทรมานะถ้าต่อได้ลดได้ก็ว่ากันมาครับพี่ นี่ครับลูกอมผิวทับทิมครับวัดอนง ครับพี่600 บาทจ้ะพี่จ๋าลูกอมสารพัดนึกลูกแก้วพระสารพัดนึก วัดอนงพี่600 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า นี่ครับ พระสมเด็จวัดระฆังซูมหน่อยครับพี่ พิมพ์ใหญ่เกตทะลุซุ้ม600 บาทนะพี่ นี่ครับ600 บาทนะครับพี่ ชอบโทรมานะครับ0947570556นะครับพี่อย่าลืมโทรมานะครับหลวงพ่อกวยครับปกโพ9ใบนะครับ คมๆสวยๆแบบนี้พี่เห็นไหม นี่ครับลงรัดลงชาติปิดทอง แบบนี้เลยพี่600 บาทจ้ะ หลังพระแม่ธรณีไม่ผมนะครับ600 บาทนะครับพี่600 บาทนะครับองค์นี้นะครับพี่ นี่ครับแล้วก็มีเหรียญชุดนี้ครับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐพี่600 บาทนะครับพี่ยกชุดแบบนี้เลยครับ ไปดูนะ แบบนี้ครับ ได้แบบนี้ก็ขายแบบนี้ครับ นะพี่นะ แบบนี้ครับพี่600 บาทนะจ๊ะพี่จ๋าโทรมาหานะครับ0947570556นะครับ มีเหรียญหลวงพ่อหนูอะพี่เนี่ยฮะ ราชบุรีครับไม่รู้รุ่นไหนไม่รู้ปีอะไรครับ เห็นไหม พระราชบุรี นี่ครับ แบบนี้ครับผมเอา600 บาท นะพี่นะใครชอบใครอะไรก็ทักกันมานะ600 บาทนะครับพี่600 บาทนะครับพี่พ่อหนูเหรียญที่1เหรียญที่2ครับมี2เหรียญเนี่ยฮะ ได้มาแบบนี้ครับ แบบนี้ครับพี่600 บาทครับ600 บาท600 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า โอ้นี่ครับพระปิดตาสายใต้อาจารย์เอียด เขาอ้อครับพี่นี่ครับด้านหลังออ่างครับพี่ออ่างก็คือเอียดไง พระปิดตาอาจารย์เอียดเขาอ้อครับพี่ ดูครับหายากนะพี่นะ หายากนะครับพี่บอกไว้เลยว่าหาโคตรยากเลยพี่ ผมเอา800 บาทพี่หายากนะ นี่ครับ พระปิดตาอาจารย์ดิดเขาอ้อ พิมพ์นี้หายากนะพี่ หลวงพ่อดิษ นี่ หลวงพ่อดิษจะพี่จ๋า เนี่ยครับ800 บาทนะครับพี่ แล้วก็เนี่ยครับพี่พระ เขาเรียกบ่อซับอะ เนี่ยครับพระพัทลุงอะพี่ ผมก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรครับปิดตาหรืออะไรไม่รู้พระบ่อซับเขาเรียกบ่อซับอะครับ เดี๋ยวไปดูแทงตะไบแทงไงพี่ไหม โอ้โหแทงดีจริงๆเห็นไหม พระปิดตาบ่อซับพี่พัทลุงอะครับ พัทลุงอะพี่800 บาทครับพระสายใต้พี่เนาะ800 บาทครับพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่ พระกิ่งวัดสุทัศน์นะครับพี่600 บาทจ้ะ600 บาทนะครับพี่ นี่ครับ600 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า600 บาทนะครับพระกิ่งวัดสุทัศน์ นี่ครับ หลวงปู่ทวดครับครับเบ้าคีย์บล็อกเดิมๆเลยพี่พิมพ์ A นะ แบบนี้เลยพี่นะครับ เอา600 บาทนะครับองค์นี้ผมเอา600 บาท พิมพ์ A นะจ๊ะพี่จ๋า600 บาทนะจ๊ะ นี่ครับพี่พระปิดตาหลวงพ่อแก้ว แบบนี้ครับพี่600 บาทนะ แบบนี้ครับ พี่พิจารณาดูนะ600 บาทนะพี่นะ600 บาทครับพี่ แล้วก็นี่ครับ หลวงปู่ใจวัดเสด็จนี่ครับลูกอม นี่ครับเครื่องรางนะ ตะกรุดพิษสมรอะไรสักอย่างเนี่ยครับพี่หลวงปู่ใจวัดเสด็จนะพี่แบบนี้ครับเอา600 บาท600 บาทนะพี่นะ600 บาทนะครับพี่มีอ่วกข้างในไหม600 บาทจ้ะพี่จ๋า600 บาทนะครับแล้วก็เอาหลวงพ่อปานวัดบางนมโคเลี่ยมเก่าๆแบบนี้ครับพี่ ขี่ไก่หางรวมนะ แล้วก็มีปอปานเนี่ยครับด้านหลังครับพี่ เนี่ยครับ <coughs> พิมพ์พิเศษ หลวงพ่อปานครับพี่600 บาทจ้ะพี่จ๋า600 บาทนะครับพี่ เนี่ยครับ600 บาท แล้วก็มีเหรียญหลวงพ่อกลวยครับพี่ นี่ครับ เดี๋ยวผมก็600 บาทจ้ะ600 บาทนะครับพี่ EP นี้องค์นี้เป็น EP สุดท้ายแล้วนะพี่นะ กราบสวัสดีนะครับพี่ 0947570556 อย่าลืมโทรมาและแอดไลน์มาหาผมนะผมรอไปพี่อยู่นะครับสวัสดีครับ